ตะวัน ดี ไอ วาย สวัสดีครับ ครับ ตัวนี้เราก็ได้ติดตั้งตัว CT แล้วนะครับคล้องสายไฟเข้าบ้านนะครับ เพื่อจะตรวจจับดูว่า กระแสไฟฟ้าที่เราใช้ในบ้านเนี่ยนะครับ มี การไหลของกระแสเนี่ยกี่แอมป์นะครับ แล้วก็ ตัว CT ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ ส่งสัญญาณนะครับ ส่งสัญญาณกระแส เป็นกำลัง เพื่อจะตรวจสอบกำลังไฟฟ้านะครับว่า ไหลเข้าไปใช้ในบ้านเนี่ยทั้งหมดกี่แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายลายนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสาย neutral นะครับ ก็จะไม่มีไฟมานะครับ เดี๋ยวเราคล้อง CT นะครับ ที่สายลายนะครับ นะครับ การคล้องสาย ของ CT นะครับ การคล้อง CT เนี่ยนะครับ ก็ดูนะครับว่า มันจะมีลูกศรนะครับ ชี้ออกนะครับ ให้ คล้องชี้ออกออกไป ที่หน้าบ้านเรานะครับ เอาง่ายๆนะครับ ไปที่การไฟฟ้าเลยนะครับ เห็นไหมครับเป็นจะมีลูกศรชี้ออก อยู่ข้างใน เอ่อ CT เนี่ยนะครับ ก็คล้องลงไปนะครับ เอาลูกศรชี้ออกไปด้านนอกนะครับ ลูกศรของ เอ่อ CT เนี่ยนะครับ ปึ๊บ อ่าเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้เดินสายไฟ ของ CT เนี่ยลงมาด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำมาต่อกับหัว เอ่อ terminal นะครับ เอ่อก็ภายในเนี่ยสายเป็นสายแลนนะครับ ก็มีทั้งหมด หก เส้นนะครับ แล้วก็ต่อขั้วบวกลบให้เรียบร้อยนะครับ จากที่เราต่อ CT เอาไว้ด้านบนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองวัดค่าแรงดันดูนะครับว่า แรงดันที่ขั้วเนี่ย จ่ายออกมาได้แรงดันกี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราวัดเป็น ไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ อ่าก็ได้ประมาณ สิบเก้าจุดเก้า โวลต์นะครับ ก็ ตรงตามสเปคนะครับ เท่านี้นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาขั้วนี้นะครับไปต่อเข้ากับตัว อินเวอร์เตอร์ on grid นะครับ ครับหลังจากที่เราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวในตอนถัดไปนะครับ ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ การเปิดใช้งานการตั้งค่าต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ หากมีคำถามหรือข้อแนะนำเขียนไว้ใน Comment ข้างล่างคลิปนี้ หากชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจตะวัน ดี ไอ วาย ขอบคุณครับ